สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาลองติดตั้งบอร์ด MCU ไปด้วยกัน พูดถึงเรื่องของบอร์ด MCU เนี่ย บางคนมองคลิปแล้วก็ เอ้ย คิดว่าน่าสนใจอ่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Internet of Things ใช่ไหม ซึ่งมันกำลังเริ่มบูมเข้ามาใน ยุคของเราแล้ว ทีนี้ การติดตั้งไม่ยากเลย ที่เปิดหน้าเว็บนี้เอาไว้ค้างเนี่ย คือต้องการให้ทุกๆคนลง IDE 1.6.4 นี่แหละ ทำไมอะหรอ เพราะว่า ตัวเวอร์ชันนี้มันจะรองรับกับพวกบอร์ดอื่นๆ ได้ดีขึ้นเรื่องการสั่งงาน แล้ว มันต่างจาก Arduino ทั่วไปยังไง ดูก่อนนะ ตัวนี้มันเป็นบอร์ดที่มี Wi-Fi ในตัวใช่ไหม ส่วน Arduino มันเป็นแค่ไมโครคอนโทรลเลอร์ธรรมดา เวลาเราจะใช้ Wi-Fi อ่ะ เราต้องซื้อโมดูลมาเพิ่มใช่ไหม เสียตังค์เพิ่มไหมเพิ่ม แล้วตัว Wi-Fi นั่นน่ะ เขียน GPIO เขียนขาได้ไหม ไม่ได้ ใช่ไหม เราต้องใช้ถึง2ตัว แพงไหม แพง ทีนี้ตัวนี้ล่ะ หมดปัญหา <laughs> ใช่ไหม คือไอตัวโมดูล Wi-Fi ตัวเนี้ย คือมันมี Wi-Fi ในตัวไม่พอใช่ปะยังมี GPIO ขาเนี่ย ที่เราสามารถเขียนโปรแกรมลงบนตัวมันได้เลย โดยใช้ภาษา Arduino สะดวกปะสะดวก สะดวก แล้วเนี่ยเรื่องข้อมูลของมันนะ หลังจากที่เรา search ข้อมูลมา มันมี CPU ความเร็วถึง 32 บิต ในขณะที่ Arduino แค่ 8 บิต เร็วกว่าปะ เร็ว ทีนี้สนใจแล้วใช่ปะ สนใจแล้วใช่ปะ เรามาดูเลย <laughs> แล้วก็ กด Windows Zip ทีนี้ถ้าเราโหลดเสร็จมาแล้วอ่ะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เหมือนกับ Arduino ทั่วไป ทีนี้ ในขั้นตอนแรกเลยอ่ะ ที่เราจะลงอ่ะ เอามาเช็คก่อน to นี่เป็นปัญหา เริ่มแรกเลยของคนที่เพิ่ง อยากลอง Arduino หรือว่ามาลองบอร์ด MCU อ่ะ แล้วติดตั้งแล้วเราจะเจอคำว่า เอ้ย พอร์ตหาย ทำไง <laughs> ไม่ยาก ไม่ยาก อย่าเพิ่งตกใจ เราเสียบสายก่อน ปึ๊บ ติดไปแล้ว ทีนี้เรามาที่ตรงนี้ คอมพิวเตอร์ เราก็ ปึ๊บ เลือก System Property เข้า Device Manager จะเห็นว่าตัวนี้ มันขึ้นเหมือนกับ Unknown อยู่ วิธีแก้ เรามาดูที่ตัวนี้นะ จะเห็น ตัวชิปยาวๆนี่ไหม ชิปยาวๆ ชิปยาวๆ ตัวนี้มันจะเป็นชิปที่ทำหน้าที่แปลง USB ให้มันสามารถเชื่อมต่อได้กับตัวคอม ทีนี้เราลองเพ่งมันดูนะ <laughs> มันจะมีตัวอักษรเขียนอยู่ เราก็ไปทำการดาวน์โหลด driver ของมันมา ตึ๊บย่อหน้าไปก่อนปึ๊บปึ๊บ ซึ่งเมื่อกี้เราลองหาเว็บไปแล้วล่ะ มันคือ CH340G ซึ่งในตัวของ บอร์ด CMU อ่ะก็เหมือนกันแหละ ได้ใช้ driver ตัวนี้แล้วก็ driver แล้วก็โหลดลงมาเลย เสร็จแล้วเราก็มาที่หน้า เอ้ย ไม่ใช่นั้น sorry <laughs> โอเค เราก็มาที่ปัญหาเดิมของเราใช่ไหมกดคลิกขวา ปึ๊บ อัปเดต driver ปึ๊บ browse my computer ปึ๊บ browse เมื่อกี้เราปกติเวลาคนโหลดมาจะเข้าที่ช่องดาวน์โหลด แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา อันนี้คือไฟล์ที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลด driver มา กดโอเคเลย ชึบ next ตัวนี้มันก็ทำการค้นหา ปึ๊บ เจอแล้ว Windows Successfully แสดงว่าพอร์ตเราใช้ได้แล้ว มันเลิก unknown แล้ว bye bye มันได้เลย คราวนี้เราเล่นมันได้ละ ทีนี้หลังจากเราจัดการกับพอร์ตมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาที่ไฟล์ แล้วก็เลือก Preference คือ เราจะบอกว่าที่เราต้องใช้ Preference นั้นไม่ได้เหมือน Arduino ว่าเอ้ยต่อเสียบสายแก้ปัญหาเรื่องพอร์ตเสร็จเล่นได้เลยเนี่ย คือไอตัวบอร์ด MCU อ่ะ มันจะเป็นประมาณเหมือนกับ ถูกดัดแปลงมาเพื่อให้ใช้กับ Arduino ได้ เราเลยต้องเรียกใช้ URL ที่มีแพ็กเกจของตัว MCU มันถูกออกแบบมาให้เขียนง่ายขึ้นแหละ ใช้บน Arduino ได้ไม่ต้องใช้ภาษา C เขียน ทีนี้เรามาดูกันว่าเราใช้อะไร ตัวลิงก์นี้เลย copy ตึ๊บ ตึ้ง โอเค เสร็จแล้ว เราก็มาที่ตรงนี้ หลังจากเราลง Preference เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อมามาที่ Tool ตัวนี้เราต้องเช็คเสมอนะว่าเลือกพอร์ตอะไรไป ซึ่งเมื่อกี้เราเลือกพอร์ต COM 4มันมีแค่พอร์ตเดียว โอเคปะ ก็คือเมื่อกี้เราลง COM อะไร เราก็ต้องเลือกตรงนี้ให้มันตรงกัน ทีนี้มาที่ตรงนี้บอร์ด เลือก board manager ทีนี้ตรงนี้มันก็ทำการค้นหาว่าเมื่อกี้เราลงอะไรลงไป เห็นปะ พอเราลงตัวแพ็กเกจตรงเนี้ย ลิงก์นี้เสร็จลงใน Preference ปุ๊บ มันขึ้นตรงนี้ให้เลย ก็กด more info เสร็จแล้วก็ install มันปุ๊บ ทีนี้มันก็จะทำการติดตั้งตัวบอร์ด MCU เข้าในตัว Arduino 1.674 นี้ให้เราสามารถเรียกใช้ library ของมันได้เลย หรือไม่จะ example เอาไว้ลองฝึกดู สบายสบายใช่ไหมใช่ไหมรอไปก่อน ตอนนี้เราฝึกเล่นไปพร้อมกันทีละ step ทีละ step ไม่ยาก อยากทำเปิดปิดไฟบ้าน smart home ไม่ยาก ลองดูลองดู แต่ถ้าใครยังหาบอร์ดไม่ได้ อยากจะแนะนำเพจนี้นะ อายาลาฟัน คือเขา จะมีบทความมาสอนอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ มีเรื่องของอธิบายศึกษาเรื่องของขาพอร์ตได้ด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนของสเปคมันว่าทำอะไรได้บ้าง ลองไปดูนะ แล้วก็ที่เราเอามาทำในคลิปนี้ได้อะก็ได้บอร์ดมาจากเพจนี้แหละ ถ้าอยากลองหาซื้อ ประมาณว่าอุ้ยเดินหาซื้อตามร้านทั่วไปยังหาไม่เจออะ เพจนี้มีขายแน่นอน ถ้าใครอยากลองเล่นตาม มันอาจจะยังไม่บูมเท่ากับตัว Arduino นี้ที่แบบมีคนเล่นมาเป็น10 ปีร้านไหนก็มีขายหมด แต่หาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากละ อย่างน้อยก็รู้ละแหล่งหนึ่งมีขายแน่นอน จริงปะ เรามาลองมาดูเมื่อกี้มันโหลดเสร็จยัง เสร็จแล้วละมั้ง เนาะ จริงปะ เห็นปะ ขึ้น install เสร็จแล้วอ่ะ กดกากบาทเลย ทีนี้เมื่อกี้พอร์ตเสร็จแล้ว บอร์ดเสร็จแล้ว เราก็มาเลือก Generic ESP ตัวนี้ เพื่อทำการเลือกบอร์ด เสร็จแล้ว ตอนนี้เราทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ทีนี้เรามาลอง example ดู ว่าบอร์ดเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้าง เราก็ลองทั่วๆไปเลย อันนี้ดีกว่า Hello Super ปุ๊บ ทีนี้เราจะขึ้นตัวอย่างออกมาใช่ไหมสำหรับคนที่ กำลังอยากฝึก เราลองดูตาม example ในตัว Arduino ได้เลย อย่างอันนี้ใช่ไหม SSID ก็คือชื่อที่อยู่ของ Wi-Fi แล้วก็ password ตอนนี้เราต่อเชื่อมโยงกับ Wi-Fi อะไรอยู่ แล้วก็เอาตัวนั้นมาลง ทีนี้ ปึ๊บ เรามีทำแล้วแหละ เราต่อ Wi-Fi อันนี้ รหัสอันนี้ ทีนี้ ลักษณะของมันอ่ะ คือถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับตัว บอร์ด เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เสร็จแล้ว ให้พิมพ์เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ พิมพ์ตัว IP แล้วก็ มันจะขึ้นคำว่า hello from ESP8266 ซึ่ง ในส่วนของตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จอมอนิเตอร์ ว่าพอเรากด อัปโหลดปุ๊บ มันจะขึ้นอะไรบ้าง สงสัยแล้วใช่ไหมอัปโหลดเลย มาลองดูไปพร้อมกัน รอสักแป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ มันเป็นคำสั่งพื้นฐานเลยของตัว monitor serial.print แล้ว ln ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ connect to ตามด้วย SSID ใช่ไหมก็คือชื่อของ Wi-Fi ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเราสามารถดูได้จากตรงนี้ มันจะขึ้นให้เราดูเลย แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ แล้วมันก็ให้ print IP address ด้วย แล้วก็ print ว่า MDS response เดี๋ยวรอดูมันจะขึ้นแบบนี้จริงเปล่า ใกล้โหลดเสร็จแล้ว เป็นวัยรุ่นต้องใจเย็นเย็นโอเค เออหรอ แป๊บนึงนะ โอเค เรามาลองโหลดใหม่ดูนะ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรไม่รู้อะ เปลเฉยเลย อะไร เราต้องสู้ต่อไป รออีกสักแป๊บนึง มันต้องได้ มันต้องได้ เย่ done uploading โอเค เมื่อกี้ที่แก้ขึ้น fail เนี่ย พอมันมีปัญหาก็ลองเสียบ ลองถอดแล้วเสียบสายเข้าไปใหม่ โอเคนะ นี่เราลองมาเช็คดูว่าที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะ มันจะขึ้นข้อความตอนนี้จริงไหม Serial Monitor เลย ชึบชึบชึบรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันกำลังรออยู่ <gasps> น่าตื่นเต้น ไอ เห็นปะ คือเหมือนกันเลย connect to ตามด้วย SSID A ตัวนี้ ชื่อของ Wi-Fi แล้วก็ IP address Wi-Fi ทีนี้ ถ้าอยากให้มันลองขึ้นคำว่า hello from ตัวนี้ เราต้องมันคือว่า server send ใช่ไหมแล้วก็ลองเลย เปิดหน้าแท็บใหม่ขึ้นมาปุ๊บ เราเอาตัวนี้ เนี่ย เราเอาตัวที่มันขึ้นโชว์ตัวเนี้ย มาพิมพ์ลงตรงนี้ ลองดู ลองดู เฮ้ย มันจะขึ้นอะไรขึ้นมาให้ดูเปล่า ลองดู ชุบ จะเห็นว่าพอเราพิมพ์เข้าไป ตามนี้ มันจะขึ้นข้อความ hello from ESP 8266 เหมือนเลยปะเหมือนเลยปะ เห็นปะอันนี้ก็เป็นแค่ sample ตัวอย่างเลขน้ำย่อยว่า บอร์ด MCU ตัวเนี้ยน่าสนใจมากๆทีนี้ ก็ ขอจบ คลิปนี้แค่เพียงเท่านี้นะ เราแค่ต้องการให้ทุกคนติดตั้งเป็น บ๊ายบาย <laughs>